Hej allihopa สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะมาทำมะนาวอบน้ำผึ้ง แก้ลดหน้าท้อง พุงอะไรประมาณนี้นะคะ ก็มีมะนาวล้างให้สะอาดแล้วมาถูกับเกลือ ถูกับเกลือประมาณ 5 นาทีหรือ 10 นาทีนะคะ เทคนิคที่ทำให้มะนาวแช่ไม่ขมนะคะ ต้องเลือกมะนาวที่ผิวเหลือง อย่าเลือกสีเข้มๆเขียวๆเพราะมันขม มาขัดกับเกลืออย่างนี้ ถูถูถูอย่างนี้ ถูแล้วไปล้างไว้แล้วทิ้งอีก 5 นาที แล้วเราก็จะมาซอย เราก็จะซอย บางๆ เวลาซอยเราก็จะเลือกยังไงล่ะ มีดไม่เข้าสิ มีดสไลด์นะคะ เอาเปลือกกับหัวท้ายออก ซอยบางๆอะค่ะ เพราะเวลาทานชงกับน้ำเย็นตอนเช้าๆ เราจะชง ดื่มเช้าๆก่อนอาหาร 10 นาที แล้วอย่าลืมเอาเมล็ดออกไม่นั้นมันจะขม และเวลาเลือกมะนาวต้องเลือกผิวออก คือยังไงอย่าให้มันเขียวจัด ให้มันสดแต่ห้ามเขียวจัด ไม่งั้นขมมาก เห็นเปล่าไม่รู้ แล้วเราก็จะมาเรียงใส่ขวดโหลอย่างนี้ที่มันมีฝา จะเรียงลงไป ดูด้วยนะคะ เพราะไม่อยากให้ติดเมล็ด ไม่นั้นเมล็ดมันจะขมมาก แต่มะนาวเมืองนอก มะนาวของเรา เป็นไร่ที่ไม่มี เราซื้อแบบไม่มีเมล็ด ไม่นั้นมันจะขม มะนาว 3 ลูก กับ น้ำผึ้ง แฟมิลกรัม น้ำผึ้ง 500 กรัมนะคะ แล้วก็ดื่มเช้าๆก่อนอาหาร 10 นาที ก่อนอาหาร หัวท้ายเราไม่เอานะคะ เพราะมันขม ใส่แว่นไป เราเลือกมะนาวที่ไม่มีเมล็ด เวลาดองมะนาว จะไม่ขม เราจะแช่ไว้ในตู้เย็น 3 คืนนะคะ แล้วค่อยมาชง เราซื้อน้ำผึ้งเป็นอย่างนี้ น้ำผึ้งเป็นกิโล เราก็จะบีบใส่ บีบให้ร้อน อะไรไหม บีบให้ร้อนมะนาว ให้ท่วม มะนาวในขวด แล้วตักมะนาว ตักน้ำผึ้ง1ช้อนโต๊ะ มะนาว1แว่น ผสมกับน้ำเย็นดื่มก่อนอาหารทุกเช้า 10 นาที ให้ร้อนนะคะ โอเค มาบอกเคล็ดลับแค่นี้แหละ วิธีลดหน้าท้องพุง โอเค บ๊ายบาย